ปิ้งไก่พังโคน เป็นตาเสียด้วยครับเนาะขายยังนี่ครับแม่นี่
ขายก็ปิ้งไก่ตำบักหุ่งเหมือนลูก้
โอ ปิ้งไก่ตำมะฮุงนะครับเนาะปิ้งไก่มาจากบ้านนี่ครับแม่ครับ
ร้อยเจ้า
ร้อยซาวเนาะ ผมเอาไม้หนึ่งเลยครับ กินอยู่นี่เลยครับ เอาปิ้งไก่ครับปิ้งตับไม้หนึ่งครับ
จับไปครับ
แนวกินไทยพังโคนครับมาฮอดพังโคนนี่กินปิ้งไก่ด้วยครับปิ้งไก่ซื้อดังครับ ป้าตัวตัวใหญ่ครับแม่เนาะ นี่ครับปิ้งไก่ครับตัวใหญ่ขนาด
ตัง ปลาร้าตับไข่
ครับ
นี่คือคือไข่ไข่
ปิ้งไก่ไข่ปิ้งก็มีครับร้านนี้ แม่ครับปิ้งไก่พังโคนนี่ครับขายมาจากปีแล้วครับ
โอ้ยแต่แต่ยังมีน้อยอยู่คนละลูกเลย
น้อยพอเนาะครับเนาะ
เออจนใหญ่จนจะได้ไข่ลูกเลยเดียว
ป้าโถ <laughs> นี่ครับ
แต่ก็ไม่เป็นอะไรละ
ปิ้งไก่พังโคนครับเพิ่นขายไม้ละร้อยซาวครับ ไข่ปิ้งนี่แม่จากบ้านนี่
ไม่ละเศร้า
มันละซาวเนาะตับไก่เด้ครับ
รักไก่กับเศร้าบ่
ซาวบาทเนาะครับเนาะ ปิ้งไก่พังโคนครับปิ้งให้แบบสดๆเลยครับฮ้อนนี่ ปิ้งไก่ครับพี่น้องนี่ ปิ้งไก่นี่ครับตัวละร้อยซาวครับร้านอาหารริมทางครับก่อนเข้าตัวอำเภอพังโคนนะครับนี่ แวะกินข้าวเที่ยงครับ ส้มตำปูปลาร้าเป็นบ่ครับแม่ค้า
จ้า
ส้มตำปูปลาร้า แม่ครับเปิดจะโมงจะโมงนี่ครับ
เปิดมันบ่
ครับ
ไว้แม่มาจากตีสี่พุ่น
ตีสี่บ่นะปิดเดี๋ยวบัดนี้ตีสี่บ่ปิดก็ได้
แล้ว
<laughs> ปิดสี่ห้าโมงแลงนี่เนาะว่างี้เนาะ
หาโมงนี่ล่ะเอาหยังเนาะ รถนั่นแหละบัดนี้ แต่ว่ามันจอดรถได้แม่นบ่นี่ ได้บ่เป็นหยัง
ส้มตำพังโคนครับ ตำมะฮุ่งปิ้งไก่พังโคนนี่สุดยอดแนวแซ่บเลยครับนี่ โอ้ยเป็นยังไง ปลาแดกหอมขนาดครับ
ที่แม่หัวจะใส่แม่ปิ้งได้ชุดนึงแล้ว
โอ้ เอ้าสบายดีบ้าวออฟไปใส่มานี่เจ้า ไปใส่มาเจ้านี่ ไปเฮือนเนาะ นะครับพี่น้อง บ่าวออฟพังโคนครับเจ้าถิ่นครับเพิ่นเป็นเจ้าของปิ้งไก่นะ <laughs>
มาครับ
เขาให้รางวัลบ่
ให้กระเป๋าครับให้ขวดน้ำปีนี้
ให้ยัง
เขาดูแลทุกอย่างครับ
การกินกัน
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ครับที่พักที่หยังก็
ปิ้งไก่ครับนี่ สดๆเลยครับนี่ ปิ้งไก่แบบสดๆเลยครับค่าขนาด โตร้อยซาวครับปิ้งไก่พังโคนนี่ครับ
หมกบักคัด
แม่ครับเอาเข้าสามกล่องเลยครับ นี่ครับแนวกินไทยอำเภอพังโคนครับนี่ มาฮอดพังโคนต้องแวะกินได้ครับ ตำหุ่งปิ้งไก่ครับ นี่ครับร้อยซาวอันนี้ ครับมาแล้วครับ ปิ้งไก่พังโคนครับเมนูเด็ดครับบ้านบ้าวออฟพังโคนครับ ปิ้งไก่ตำมะฮุ่งครับอาหารริมทาง เอาแม่บ้าวออฟเอาแม่จัดการแม่ลงมือแม่ ครับ มากินปิ้งไก่บ้าวออฟพี่น้องเอ้ยเจ้าภาพเพิ่นมานี่ เจ้าภาพเจ้าถิ่นครับบ้าวออฟพังโคน ผู้ชำนาญในการขึ้นภูลังกาครับ <laughs> เออ บ้าวออฟไอ้ปิ้งไก่พังโคนนี่มันคือดังแท้
เขามีการจัดประกวดพร้อมเดะครับยามบุญบั้งไฟ
<laughs> บอกมีเนาะ โอ้เดือนเดือนห้าเนาะบุญเดือนห้าเนาะ
เดือนห้าบุญบั้งไฟครับ แต่ปีนี้ติดโควิดก็เลย
งดจัดบ่ให้จัดเนาะ
บ่ให้จัด ช่วงนั้นยังเคอร์ฟิวอยู่ครับ
มาเด้อครับพี่น้องครับมากินข้าวด้วยกันครับปิ้งไก่ตำบักหุ่งพังโคนครับอาหารริมทาง แนวแซ่บครับ เอาแม่เจ้าเฮียนแม่เจ้า โอ้นี่บาออฟครับเขามากินไตไก่ครับคุณนะโอ้พี่ลึกแล้ว พี่น้องครับ ขาไก่
มีทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่แล้วปิ้งไก่หมดเลย
แม่นครับ
แซ่บแซ่บแซ่บ มันเนาะ นัว นัวขนาด
อืม ไก่ซีเลยครับ บ่ บ่แม่น
อืม
บ่ไก่ บ่คือไก่พันธุ์
บอก ไก่ซี่แล้วกินง่าย มันไม่ยาก กินไก่
ไก่พันธุ์เนื้อมันก็ยุ่ยแหล้ว
อร่อยไหม
แต่ละร้านรสชาติเดียวกันไหมไก่ย่าง
อืม
ร้านไก่
ใกล้เคียงครับใกล้เคียง
ไม่กินเนาะอะไรแซ่บแบบนี้
จัก
ร้านนี้แหละอร่อย
เมื่อยบ่
ไปน้ำมันเนาะ
เมื่อยบ่
มีลูกหาบ มีลูกหาบมีหยังครบเลย
ไปฟังไหนอ่ะ นี่จะฟัง
เขาอยากให้ผมไปอยู่แต่ป่านนี้ผมบ่ว่างเดี๋ยวนี้ที่ได้ส่งงานของอัน ราราชมงคลมา
ไปเที่ยวแล้ว
<chuckles>